ทำไมทำไม กวักมือมาอีก
ตอนนี้เป็นใหญ่เวียนหัวใหญ่เลยเนี่ย
เวียนหัวใหญ่แล้วเหรอทำไมเป็นอะไรอ่ะ
ก็ที่ล้มนั่นแล้วมั้ง
ฮะ
ที่กูออกไปเนี่ย
เวียนหัวเลยเหรอตอนเนี้ยนะ
เนี่ยวัน
นอนนอนพักนอนพัก
ตอนนี้เวียน
เอาเวียนหัวนอนพักก่อน
เดี๋ยวจะเยี่ยว
จะเยี่ยวก่อนใช่ไหมเอาเยี่ยวก่อนนั่นน่ะ
เนี่ยเป็นใหญ่เลย
เป็นใจเหรอเอาเอาเยี่ยวก่อน
เป็นอะไรงี้วะเนี่ย
ไปก็เธอไปนอนไปนอน เดี๋ยวยาให้กิน บอกแล้วอย่าออกไปอย่าไปเจอความร้อนแล้วเวียนหัวเหรอ
ฮะ
ไปเจอความร้อนมาแล้วเวียนหัวเหรอ
อ๋อ
เหรอโอ้ก็บอกแล้ว
เมื่อก่อนไม่เวียนแล้ว
เมื่อก่อนไม่เวียนพอออกไปแล้วเวียนเลย
เออ
โอ้น่ะบอกแล้วอย่าออกไป เออเอา เอากินยา ยาแก้เวียนหัวแล้วก็นอนพักนะ เออเอา เออ นอนพักผ่อนเดี๋ยวหาย
กินยาแก้เวียนเลย จะปวดขาใหญ่
เหรออ้าวไม่งั้นนะ
เป็นอะไรกันก็ไม่รู้
อ่ะนอนนอนพักเดี๋ยวถ้าปวดขาเดี๋ยวยาให้กิน
ที่จริงได้กินยาแก้เวียนก็ไปปวดใหญ่เลยขา
เหรอเออนอนพักก่อนแล้วถ้าปวดแล้วบอก ต้องกินยาแก้เวียนก่อนตอนเนี้ยเอา ไปเจอความร้อนมาเหรอ ฮะไปเจอความร้อนมาเหรอ
เออโดนความร้อนไปออกไปเกินจะไปหายเพราะงั้นนะ
โหเดินออกไปเหรอยายเดินออกไปเหรอ
ขานไปอะสิ
ขานไปโอ้ก็บอกแล้วอย่าออกไป เออ
ฉันนึกมันไม่เป็นไรเพราะงั้นมันอยู่กันโน่นนะ
เหรอนึกว่าไม่เป็นไร นอนนอน
ตายยังแม่มันเลย
ตายก็ช่างแม่มันเหรอโอ้งั้นงั้นเมื่อกี้ไปนาเอายาให้กินเลยงั้นน่ะกินยาไปใหม่แล้วงั้นน่ะ ถ้าอยากตายอ่ะ เออ <laughs>